สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นรายการที่เราจะแพ็คขึ้นรถนะครับ ในวันนี้วันพฤหัสบดีนะฮะ ในนี้ก็จะมี AE 330 ไปทั้งหมด 15 ท่าน นะครับ ผมตั้งใจว่าจะดันไปให้ครบ 20 ก่อนนะครับ ก็คาดหวังไว้อย่างสูงลิ่วเลยว่าพี่จะมีความสุขกับการใช้ AE 330 นะครับ ที่น้องๆเตรียมไว้ให้นะครับค้ากันไปนะพี่นะ มีแดงมีน้ำเงินคือสารภาพตรงนี้เลยว่าผมจำไม่ได้หรอก ถ้าพี่สั่งว่าพี่เอาน้ำเงินนะพี่เอาแดงนะณวันนี้จำไม่ได้เลยครับ พี่ผมค้ากันไปแล้วกันเนาะ นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกัน นะครับ นี่วันนี้ <laughs> ห่อกันค่ำเลย นะครับ ก็จะ ถ้าทันก็จะขึ้นรถให้วันนี้ ถ้าไม่ทันพรุ่งนี้เช้ารถมารับนะครับ นู่นอีก2คันนะครับ รถ ตอนนี้เหลือโควต้าแค่คันเดียวนะพี่น้อง คันละ 8,000 บาทนะ เดี๋ยวพาไปชมก่อน นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วยังเหลืออีกจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ขึ้นงานก็ยังมีเนี่ยชินได้ว่าซอฟ นะครับ แล้วก็ พวกมากิต้าโรบินอะไรพวกนี้ครับติทียู ที่ยังอยู่ในคิวนะครับ ยังไม่ได้หยิบออกจากกอง นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ พยายามเร่งให้เต็มที่ที่สุดละ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพามาดูรถใหม่ก่อนนะครับ นี่เป็นรถใหม่เลยนะฮะ ที่เราขายเมื่อวานคันละ 8,000 มี2คัน แต่พี่ฉลับกันเข้ามาเกิน ตอนนี้เหลือโควต้าแค่คันเดียว คันละ 8,000 นะฮะ ของใหม่เลยมือหนึ่งเลย แต่ว่าจอดฝุ่นเกาะเดี๋ยวล้างนิดนึงก่อน จะได้ขึ้นรถให้พรุ่งนี้พร้อมกัน แล้วก็มีคันเล็กนี่คันเล็กเนี่ยผมจะเอามาตัด อันนี้ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะ มือหนึ่งไปเช็คราคามาแล้วอยู่ 15,000 นะครับ 15,000 นะตัวนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะเอามาตัดตรงเนี้ยเนี่ยตัดตรงนี้นะพี่น้อง นะครับ แล้วก็ถือโอกาสว่าให้ผมเทสไปด้วยเลย นะครับ ก็จะขายถูกให้เอาคันละ 6,000 ละกันใครเอาคันนี้เอา 6,000 นะ ผมจะเทสตัดให้เรียบร้อยโอ้ประหยัดเงินไปเยอะนะ 15,900 6,000 ก็ประหยัดไป10,000เหมือนกันนะ ของใหม่นะครับ ยังไม่มีน้ำมันเครื่องยังไม่มีเบนซินนะครับ แต่นี่มันจอดจนฝุ่นมันเกาะเห็นไหมผมล้างให้นิดนึงก่อน ป้ายแดงนะครับ ย้ำไปถึงต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ไปถึงจะต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อน ไม่งั้นนี่วุ่นวายเลยนะครับ พี่น้อง อ่ะขอบคุณครับ สรุปเหลือคันใหญ่ 8,000 1 คัน และคันนี้ 6,000 1 คัน แต่ 6,000 เนี่ยผมจะเอามาตัดของผมก่อน นี่ตัดตรงนี้แค่นั้นเองนะพี่นะ ถือว่าเช็คให้เรียบร้อย ครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ